เถอะ
ก็มึงตัดชื่อกูออกจากวัดแล้วมึงให้กูลงไปยังไงไอ้เวร
นี่ขนาดผู้อุปัชฌาย์ยังเหมือนกูเลยไหมหยาบคายขนาดไหนเนี่ยโยมดูแล้วกัน
โอ้โธ่ ก็มึงมันไม่ใช่พระกูถึงได้พูดแบบนี้
มีแต่คนเขาบอกว่ามันประสาทแล้วมึงอ่ะหรือเถอะ
พระนั่งด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่าเสมอกันด้วยความเลว ทั้งคู่เลย พยาบาทด้วยกันทั้งคู่อาฆาตด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะพระ แบบนี้กูไม่เอากูไม่นับถือกูสลดสังเวชมาก
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าช่วงนี้วงการสงฆ์มาแรงสุดๆ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันมีประเด็นสะเทือนวงการถึง2เรื่องด้วยกัน ทั้งเรื่องของทิดอาจ อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ รวมถึงเรื่องของพระราชวัตรพัฒนาทร เจ้าอาวาสวัดม่วง ที่ออกมาเผยว่าทรัพย์สินที่เป็นเงินสด 10 ล้านบาท ทองคำแท่งน้ำหนัก 250 บาท หายไปจากกุฏิ จนนำไปสู่การถกเถียงกันของเจ้าอาวาสวัดม่วงกับพระนิทัศน์อดีตพระลูกวัดคนสนิทในรายการโหนกระแสอย่างที่ topdara ได้นำเสนอไปแล้วที่เรียกได้ว่าซัดกันนัวค่ะจนล่าสุดนะคะมีชาวเน็ตเนี่ยไปถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมถึงประเด็นดังกล่าวนี้ซึ่งอาจารย์เบียร์จวกเละบอกว่าพอกันทั้งคู่เสมอกันด้วยความเลวค่ะ หลังจากที่พระราชวัตรพัฒนาทรหรือนรงค์ปสันโนเจ้าอาวาสวัดม่วงเขตบางแคกรุงเทพมหานครได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเงินสด 10 ล้านบาทและทองคำแท่งน้ำหนัก 250 บาท รวมมูลค่ากว่า 22 ล้าน5แสนบาท ได้หายไปจากกุฏิค่ะ ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดนี้เป็นของส่วนตัวที่สะสมมาจากการปฏิบัติกิจของสงฆ์กว่า 40 ปี จนมีพระนิทัศน์อดีตพระลูกวัดที่เคยได้รับใช้ใกล้ชิดนะคะ ออกมากล่าวหาว่าเงินทองที่หายไปเป็นของบริจาค พร้อมกับมีการตั้งข้อสงสัยด้วยว่าทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยหายจริงหรือเปล่าเพราะฟังจากที่เจ้าอาวาสให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนฟังคนตอแหลม จากนั้นนะคะพระนิทัศน์ก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมค่ะ ที่ดำเนินรายการโดยดร.หมวยอริสรากำธรเจริญ และในรายการยังมีอาจารย์จตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา และพลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมพูดคุยด้วยค่ะ แต่จุดพีคที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยก็คือเมื่อพระราชวัตรพัฒนาทรเจ้าอาวาสวัดม่วงได้มีการโฟนอินเข้ามาในรายการบอกว่าพระนิทัศน์พูดเรื่องไม่จริงเลยสักอย่างแต่งเรื่องกุเรื่องเพราะโกรธแค้นที่ตนเนี่ยตัดชื่อออกจากวัดเพราะพฤติกรรมผิดวินัยร้ายแรงทั้งหมดแต่ตัดชื่อออกก็ยังสงสารปล่อยให้อยู่ในวัดต่อเรื่องทั้งหลายที่พระนิทัศน์ออกมาพูดมีแต่เรื่องแต่งทั้งนั้น ก่อนที่ทั้งคู่นะคะจะโต้ตอบโต้เถียงกันชนิดที่เรียกว่าซัดกันนัวแบบไม่ยั้งเลยล่ะค่ะงั้นก็ขอยกตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่ามันพีคขนาดไหนโดยพระนิทัศน์เนี่ยได้ถามเจ้าอาวาสวัดม่วงว่าซื้อตำแหน่งจริงไหมเจ้าอาวาสก็บอกว่ามึงเห็นหรอมึงมีหลักฐานหรออย่ามาพูดใส่ร้ายนะพระนิทัศน์บอกว่ามีหลักฐานสิก็จะติดคุกติดตารางตายห่านเนี่ยตำรวจเขาจะตามไปจับถึงกุฏิแล้วของกลางก็อยู่บนกุฏิใช้ใครล่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกน้องมันเป็นคนมาพูดเองว่าโทรหามันให้มันไปเอาของลงมาจากกุฏิเจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ๊ยเลอะเทอะเลอะเทอะมึงเอาเรื่องจากไหนมาแต่งเรื่องมาจากไหนมาใส่ร้ายพระนิทัศน์บอกว่าก็กูอยู่ในเหตุการณ์กูเนี่ยเป็นคนไปเปิดกระสอบดูว่ามันคืออะไรพระนิทัศน์บอกด้วยนะคะว่าจะใส่ร้ายหาหอกอะไรได้อะไรขึ้นมาก็ที่มึงเล่นงานกู20กว่าปีเนี่ยก็เพราะไอ้เรื่องนี้ถึงไม่อยากให้กูอยู่หมอมียังต้องกระเด็นหมอมีเป็นคนช่วยชีวิตมึงแท้ๆนะไม่งั้นมึงติดคุกไปแล้วเขายังอยู่ไม่ได้เลย แล้วมีตอนที่เจ้าอาวาสนะคะพูดว่าขนาดพระอุปัชฌาย์ยังพูดจาหยาบขนาดนี้พระนิทัศน์ก็เลยสวนกลับว่าก็มึงมันไม่ใช่พระกูถึงพูดแบบนี้ก่อนที่เจ้าอาวาสจะบอกว่ามันประสาทจุดๆๆแล้วเลอะเทอะแล้วก็มีเหตุการณ์ก่อนที่เจ้าอาวาสจะตัดสายเมื่อพระนิทัศน์ได้เถียงว่าเรื่องที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่ได้ใส่ร้ายอย่ามาพูดจาส่งเดชเจ้าอาวาสก็บอกว่ามึงนั่นแหละส่งเดชพระนิทัศน์บอกก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันอย่ามาปากดีเลยเจ้าอาวาสบอกว่าเรื่องมันอยู่ที่ตำรวจแล้วนะคุณไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์พระนิทัศน์ก็เลยเถียงว่าก็ถูกเรื่องมันอยู่ที่ตำรวจนั่นแหละถ้าเขาตรวจสอบว่าของไม่หายมึงก็โดนนะแจ้งความเท็จเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าทำไมไม่หายก็มาดูหลักฐานได้นี่รู้ได้ไงว่าไม่หายมึงรู้ได้ยังไงนี่คือการใส่ร้ายพระนิทัศน์ก็เลยบอกว่าก็ใครจะรู้ล่ะเอาไปปั่นบาคาร่าหรือเปล่าแบบไอ้แย้มนี่ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดนี่นะเรานี่เหนือแย้มนะเจ้าวัดก็เถียงเลยว่านี่ปั้นน้ำเป็นตัวนะบาคาร่าอะไรไปสืบดูพระนิทัศน์บอกว่าเราเนี่ยมันเหนือแย้มอีกมากกว่าไอ้แย้มถึง2เท่าเจ้าวัดก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบนะเรื่องของเขาคนละเรื่องพระนิทัศน์บอกว่าไม่ต่างกันเลยไม่ต่าง เจ้าวัดก็เลยเถียงบอกว่าเลอะเทอะอกตัญญูก็พอละมั้งยังจะใส่ร้ายอีกพระนิทัศน์ก็เลยพูดว่ามันต้องกตัญญูกับคนดีคนชั่วไม่จำเป็นต้องกตัญญูหรอกเจ้าวาดบอกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอย่ามายุ่งดีกว่าพระนิทัศน์บอกว่าอย่ามายุ่งแต่เรื่องบางเรื่องมันต้องยุ่งไงเพราะมันเป็นเรื่องของสงฆ์สิ้นประโยคนี้ปุ๊บนะคะเจ้าอาวาสก็ตัดสายทันทีเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าการฟาดฟันกันกลางรายการของพระทั้งสองรูปในครั้งนี้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมค่ะแถมล่าสุดนะคะคนที่อยู่ในแวดวงเรื่องราวธรรมะอย่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ได้ถูกถามถึงประเด็นนี้กลางไลฟ์ซึ่งพอพูดถึงปุ๊บอาจารย์เบียร์ก็บอกเลยค่ะว่ากูเห็นละก่อนขึ้นไลฟ์เนี่ยกูนั่งดูโหนกระแสอยู่แป๊บหนึ่งพระด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่าเสมอกันด้วยความเลวมันนั่งสำรอกตัวเองอยู่กลางรายการประชาชนเขาเห็นกันหมดเสื่อมศรัทธากันหมดแล้วเห็นแล้วกูปวดกระบาลเลยมันนั่งประจานตัวเองกลางรายการหมดสภาพความเป็นพระ
โหนกระแสพระด่ากันอ๋อกูเห็นแล้วก่อนกูขึ้นไลฟ์สดกูนั่งดูโหนกระแสอยู่แป๊บหนึ่งพระนั่งด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่าเสมอกันด้วยความเลวมานั่งสำลอกตัวเองอยู่กลางรายการประชาชนชาวบ้านเขาเห็นกันหมดเสื่อมศรัทธากันหมดแล้วมานั่งทะเลาะกันให้ฆราวาสเห็นโอ้ยกูเห็นแล้วกูปวดกระบาลเลยแทนที่เป็นพระจะรักษาสมณะสาลูกของตน อยู่ในความสงบงบเงียบคุยกันด้วยหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลแต่กลับมานั่งทะเลาะกันด่ากันมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้มึงมันชั่วอย่างนั้นมึงมันอย่างนี้กูจะลากสันดานมึงออกมามานั่งประจานตัวเองในกลางรายการหมดสภาพความเป็นพระคนหนึ่งบอกมึงนั่นแหละปาราชิกมึงกับปาราชิกเหมือนกันมึงน่ะขาดไปตั้งนานแล้วมึงก็ขาดเหมือนกันมานั่งสำลอกตัวเองมานั่งประจานความชั่วความเลวไม่เหมาะสมกับสมณะสาลูกโอ้ยกูเห็นแล้วกูแบบสลดสังเวชกับรายการโหนกระแสวันนี้มากกูไม่ได้ด่ารายการนะกูด่าเนี่ยกูตำหนิพระไปออกรายการไม่รู้เหรอว่ารายการโหนกระแสคนมันดูทั้งประเทศเขาจ้องจับพระอยู่ในเวลานี้ทุกสายตาจับจ้องพระดีพระไม่ดีพระเป็นยังไงแต่กลับเอาพระมานั่งทะเลาะกันแล้วก็นั่งตีกันไม่มีความสำรวมระวังไม่มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปไม่มีความสำนึกผิดชอบชั่วดีต่อพระศาสดาของตนเองไม่มีสติสัมปชัญญะในการรับและระงับยับยั้งวาจาของตนแทนที่อยู่กลางรายการจะสำรวมตัวเองแต่กลับมาซ้ำลอกตัวเองไม่มีความสำรวมแต่มีแต่ความสำลอกทำไมถึงเป็นแบบนี้พระตอนนี้กำลังเกิดปัญหามากมายแทนที่พระแต่ละรูปแต่ละนามไปออกรายการจะทำตัวดีๆศรัทธาฆราวาสญาติโยมเนี่ยเขาจะเสื่อมถอยเสื่อมหายกันหมดแล้ว ไม่ได้รู้เลยเหรอทำไมยังไปสำลอกตัวเองออกมา
อาจารย์เบียร์ฟาดอีกนะคะว่าเป็นพระแบบนี้มันน่านับถือตรงไหน แทนที่จะมาชี้แจงด้วยเหตุผลแต่กลับมานั่งใส่ร้ายป้ายสีกันนั่งด่ากันกลางรายการโหนกระแส สลดสังเวชกูไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงเลิกศรัทธาพระ ก็เพราะพระทำตัวแบบนี้ ทิดแย้มก็อย่างหนึ่ง ทิดอาจก็อย่างหนึ่ง ล่าสุดพระวัดม่วงกรุงเทพสะสมเงินทองไหนจะทองคำอีก ไม่วายดันเอาพระลูกวัดกับพระเจ้าวัดสะสมเงินทองมากมายมานั่งทะเลาะกันกลางรายการ ไม่เห็นความผิดตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นพระแบบนี้มันน่าเคารพนบนอบมันน่านับถือตรงไหน แทนที่จะมาออกมาชี้แจงมาให้เหตุมาให้ผล แต่กลับมานั่งใส่ร้ายป้ายสีกัน จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันเป็นลักษณะของการใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็มานั่งทะเลาะกันคนหนึ่งโฟนอินเข้ามาคนหนึ่งอยู่ในกลางรายการนั่งด่ากันกลางรายการทีวี โหนกระแส สลดสังเวช กูหยินหนาลาใจกูไม่แปลกใจทำไมฆราวาสญาติโยมทุกวันนี้มันถึงเลิกศรัทธาพระก็เพราะพระทำตัวแบบนี้ ทิดแย้มก็อย่างหนึ่ง ไอ้ทิดอาจก็อย่างหนึ่ง ล่าสุดพระ วัดม่วงกรุงเทพ สะสมเงินทอง ไหนจะทองคำอีก ไม่วาย ดันเอาพระลูกวัดกับพระเจ้าว่าสะสมเงินทองมากมายมานั่งทะเลาะกันกลางรายการไม่เห็นความผิดตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมถึงสำลอกตัวเองได้มากขนาดนั้น ถ้าเป็นกูนั่งอยู่ตรงนั้นนะกูจะติพระตรงนั้นเลยกูติจริงๆด้วยแต่กูจะติด้วยความเคารพนะนี่กูอยู่ในไลฟ์สด กูจะติแบบนี้แต่ถ้ากูอยู่ในรายการนะกูจะติแบบ กูจะติจริงๆ ท่านอยู่กลางรายการท่านไม่ทะเลาะกันได้ไหม ให้เหตุผลกันซึ่งกันและกันได้ไหมท่านผมขอแล้วครับฆราวาสญาติโยมเขานั่งดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเหตุการณ์นี้มันทำให้ฆราวาสญาติโยมเสื่อมศรัทธาแล้ว ศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่ยังไม่เกิดมันจะไม่เกิดนะครับท่าน ศรัทธาคนที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเสื่อมนะครับท่านเห็นแก่ฆราวาสญาติโยมหน่อยไหมในฐานะที่ท่านเป็นพระ ช่วยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้ไหม หรือเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวท่านเอาไปคุยกันส่วนตัวได้ไหมแต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องการชี้แจงกันตามความเป็นจริงชี้แจงเฉพาะตามความเป็นจริงได้ครับได้ไหมครับอย่ามีโทสะอย่ามีอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันให้เฉพาะข้อมูลที่เป็นจริง เรื่องที่เป็นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันวางครับกูเห็นพระใช้คำว่ากูอดทนกับมึงมา20 ปีแล้วทำร้ายกูมาตลอดแสดงว่ามีความอาฆาตติดใจมาตลอดเวลาแล้วพระไม่ฝึกฝนขูดเกลากิเลสตัวเองมีความอาฆาตพยาบาทได้ยังไงทั้งคู่เลย พยาบาทด้วยกันทั้งคู่อาฆาตด้วยกันทั้งคู่มาดร้ายด้วยกันทั้งคู่จ้องจะทำลายกันด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะพระหรือสมณะ แปลว่าผู้ที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างตัวอย่างแห่งความพ้นทุกข์เนี่ยนะแบบอย่างความพ้นทุกข์พระคือสัญลักษณ์หรือธงชัยแห่งความเมตตาแต่มานั่งอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันกลางรายการโหนกระแสเนี่ยนะธงชัยแห่งความเมตตา
อาจารย์เบียร์บอกด้วยนะคะว่ากูเหนื่อย ทุกวันนี้ต้องมานั่งแก้ไขสารพัดการแก้ไข พยายามชักจูงให้คนศรัทธาในพระที่ดีๆ แต่มึงดูพระตัวแทนที่ไปออกรายการโหนกระแสทั้งสองรูป พระประเภทนี้ไม่มองเห็นศาสนาไม่วางใจเป็นกลาง ไม่มีใจเมตตาต่อศาสนาของตน ไม่พิทักษ์รักษาพระธรรมวินัยของศาสดาเลย มีแต่ทำลาย
กูเหนื่อย ทุกวันนี้กูต้องมานั่งแก้ไขสารพัดแก้ไขพยายามชักจูงให้คนศรัทธาในพระที่ดีๆแต่มึงดูพระตัวแทนที่ไปออกรายการโหนกระแส ทั้งสองรูป ทุกวันนี้จะเสื่อมกันหมดแล้วศรัทธาต่อพระกูแก้ไม่ไหวแล้วทุกวันนี้ พระก็ไม่ให้ความร่วมมือ ฆราวาสก็จะเดินหนีออกจากพระอย่างเดียวกูก็เหนื่อยนะเนี่ยและคนที่ทำงานการกิจพระศาสนาก็เหนื่อย ที่จะต้องมาช่วยกันในการดึงคนดึงศรัทธาเข้ามาพาคนเข้ามาแต่พระประเภทนี้ไม่มองเห็นศาสนาไม่วางใจเป็นกลางไม่มีใจเมตตาต่อศาสนาของตน ไม่พิทักษ์รักษาพระธรรมวินัยของศาสดาเลย มีแต่ทำลาย รายการโหนกระแสวันนี้กูเห็นพระทะเลาะกันกลางรายการสำลอกใส่ร้ายป้ายสีกันด่าทอต่อว่าการรังเกียจเดียดฉันจัดโอ้โหกูเห็นแล้วกูแบบกูเหนื่อย
ก่อนจะบอกชาวเน็ตนะคะว่าพวกมึงชอบหาว่ากูเนี่ยด่าพระแล้วมึงดูสิจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงถ้ากูไม่ด่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแต่อาจารย์เบียร์ก็บอกด้วยนะคะว่าอย่าเพิ่งละอายใจต่อการทำดีพระดีๆยังมีอีกมากมายค่ะ แล้วอาจารย์เบียร์นะคะก็พูดด้วยว่าถ้ากูอยู่ในรายการเนี่ยกูจะเบรกตรงนั้นเลยว่าอย่ามาทะเลาะกันกลางโต๊ะรายการนี้ฆราวาสญาติโยมเขาดูกันอยู่เยอะทุกวันนี้ศรัทธามันเสื่อมกันจะแย่แล้วท่านอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยไปทะเลาะกันที่วัดบนโต๊ะกลางรายการเราคุยกันตามความจริงไม่สำรอกสันดานใครออกมา
พวกมึงชอบหาว่ากูด่าพระ วันวันไม่ทำหาอะไรจ้องแต่จะด่าพระต้องแต่จะจับผิดพระแล้วมึงดูสิมึงจะไม่กูด่าได้ยังไง ถ้ากูไม่ด่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถ้ากูไม่ตำหนิคนที่ทำผิดจะไม่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย แล้วพวกมึงจะไม่มีโอกาสในการเห็นได้เลยว่าอะไรควรหรือไม่ควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำพระแบบไหนควรศรัทธาพระแบบไหนควรเดินหลีก การที่กูสอนคนแบบนี้ทำให้คนมีปัญญาในการพินิจพิจารณาว่าควรเลือกพระแบบไหน จะได้ไม่ไปสนับสนุนพระที่ไม่ดี เป็นมึงมึงจะสนับสนุนพระที่มีเงินเป็น20 ล้าน30 ล้านแบบนี้เหรอ กูไม่สนับสนุนพระที่เก็บสะสมเงินทองขนาดนี้พระที่เก็บสะสมทองคำขนาดนี้ พระที่มีความหวงแหนเงินทองขนาดนี้กูไม่นับถือ แล้วพระที่ใส่ร้ายป้ายสีพระสำลอกสันดานพระใส่ร้ายป้ายสีที่กันด่าทอเกียรติชังกูก็ไม่นับถือ พระแบบนี้จะน่านับถือได้ยังไง ไม่มีความเป็นสมณะสารูป อุสลดสังเวชมาก แต่มึงอย่าอิดหนาละอาใจพวกเราทุกคนอย่าอิดหนาละอาใจต่อการทำดี พระดีๆยังมีอีกมากมายแม้จะไกลแค่ไหนก็ต้องดั้นด้นไปในการกราบพระหรือศึกษาธรรมะจากพระที่ปฏิบัติดีเป็นสุปฏิปันโนพระตามวัดป่าวัดเขายังมีวิเวกหลีกเล้นหลบอยู่ ไม่ออกมาวุ่นวายกับทางโลกไม่ขวนขวายกิจการงานทางโลกแต่ขวนขวายในกิจการงานทางธรรมทำตัวเป็นแบบอย่างแก่การพ้นทุกข์ ทำตัวเป็นแบบอย่างแก่เป็นผู้มักน้อยสันโดษนั่นน่ะไปหากราบเอาจะไกลแค่ไหนกูไปวันก่อนกูไปกราบหลวงพ่อกันหา ที่วัด ป่าสัตวีธรรมารามโคราช4 ชั่วโมงกูก็ไป3 ชั่วโมงครึ่งจากบ้านกูเนี่ยกูก็ไป หาท่านบ่อยเพราะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วทำกับท่านแล้วเกิดความปีติยินดีสบายใจเพราะเชื่อใจลงใจเพราะท่านไม่รับเงินรับทองไม่สะสมทองเงินเก็บไว้ที่ตน ใครบริจาคมาเข้าวัดทั้งหมดครูบาอาจารย์มากมายที่กูไปกราบจะไกลแค่ไหนกูจะดั้นด้นไป ถ้าเป็นเนื้อนาบุญแก่อาจารย์ได้อาจารย์ไปพระแบบนี้กูไม่เอากูไม่นับถือ พระแบบนี้พวกมึงเอาไว้ทำอะไรกันสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญบ้าน สวดชยันโต กูไม่เอา กูไม่นับถือ กูนับถือพระที่ดีพระที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกพระที่เป็นสุปฏิปันโนทำตามคำสอนพระศาสดาตนควรแก่การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะแต่พระในรายการวันนี้กูไม่เอาด้วย กูเห็นแล้วกูแบบในรายการโหนกระแสวันนี้แล้วกูแบบ กูอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยกู นั่งดูรายการนะ ให้พระนั่งทะเลาะกันกูแบบถ้ากูอยู่นะกูจะเบรกตรงนั้นเลยท่านอย่ามาทะเลาะกันกลางโต๊ะรายการนี้ฆราวาสญาติโยมเขาดูกันอยู่เยอะทุกวันนี้ศรัทธามันเสื่อมจะแย่แล้วท่านอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยไปทะเลาะกันที่วัดเวลาพระทะเลาะกันอย่าทะเลาะให้ฆราวาสเห็นไปถกไปเถียงกันตามอรรถตามธรรมชี้โทษชี้โทษชี้ภัยให้พระเถระผู้ใหญ่มานั่งเป็นคนกลาง บนโต๊ะกลางรายการเราคุยกันตามความจริงไม่สำลอกสันดานใครออกมา
ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มสมกับเป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่พระทะเลาะกันกลางรายการแบบนี้บ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย